สวัสดีด้วยนะครับ นี่คือรายการ PORCH ROCKER นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง Texture Pack หรือ resourtpack Minecraft 1.7.2 นะฮะ โอเค อย่างแรกเข้าไปที่ Google นะฮะ เข้า Google ไปนะครับ แล้วพิมพ์ว่า Minecraft Texture Pack อันนี้เลยครับอันแรก เนี่ยครับอันนี้ เดี๋ยวก็เลือก Texture Pack ตามสบายเลยนะครับ ถ้า Texture Pack อันไหนก็เลือกเลยนะฮะ นี่นะฮะ ผมจะ นี่มันเป็นของ 1.8 ไม่เอานะฮะ นี่ให้เข้ามาใน Minecraft Texture Pack นะฮะ แต่ผมก็ นี่ผมจะโหลดอันนี้มานะฮะ กดตรงนี้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วนะฮะ กดข้ามไปเลย ใครได้ Texture Pack อันนี้ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนะฮะ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เอา หาพิมพ์ทับเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์นะฮะ ที่ Minecraft นะฮะ Minecraft แล้วก็หาคำว่า resourtpack นะฮะ แล้วก็ให้ลาก texture pack มาใส่ แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าเกมดูกันเลย นี่นะครับให้กดตรง Option Resource Pack แล้วก็กดตรงนี้เลยนะ นี่นะ กด done กด done ไปเลย นี่เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยเป็นยังไง สร้างโลก โอเค เดี๋ยวดูนะ Texture Pack เป็นยังไง สวยขนาดไหน อันนี้ Texture Pack ที่สวย อยู่นะครับ นี่ จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ